โอเคครับ ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับ EP นี้เนี่ยครับ ไร่ที่ว่าเราปลูกกัน อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ1วันแล้วนะครับ2วันแล้ว นี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณ3ไร่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ฟาร์มของนายมอสนะครับ นี่ก็มาปลูกอีกครับ เหลืออยู่แถวด้านนู้นนิดเดียวนะครับ 2-3 กระสอบ นี่ครับ ด้านนู้นก็จะเกิดละนู่นครับ ฝนกำลังตก ฝนตกมากำลังดีนะครับ ชุ่มๆเลย ดินกำลังพอดีพอดีปลูกนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2โมงนะครับ2โมงตรง ดวงอาทิตย์ก็ประมาณนั้นนะครับ ฟ้าครึ้มครับ วันนี้ ฝนน่าจะตกนะครับวันนี้ พอดีผมปลูกก็ น่าจะได้ หลังจาก 2-3 วันก่อน ให้นี่ครับ ให้รถมายกร่องนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นสวนปาล์มนะครับ ปาล์มเดี๋ยวอัปเดต ให้ชมนะครับ คือมันรกมากนะครับ ตอนนี้อะไรก็ รถเข้าไม่ได้นะครับ เนี่ยปาล์ม วันก่อนผมเนี่ย ต้องเอามีดนะครับ มีดยาวๆมา ตัดออก มาถางออกนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปได้แล้วผมก็จะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ รถ แล้วก็เอารถ มาเหยียบ แล้วก็ ดันออกนะครับ นี่ เดี๋ยวจะอัปเดต ให้ชมกันนะครับ คือ ปาล์มวันนี้ไม่ได้เก็บมาปี2ปีแล้วนะครับเนี่ยสวนเนี้ย คือมันมีผลอยู่นะครับ ไม่มีเวลาก็เลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันหน้าเดี๋ยวผมอัปเดต ให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดต สวนมันนะครับ สวนมันก็เป็นพันธุ์ของ ก้านแดงนะครับ 3 ไร่ 30 สอบนะครับ ประมาณ นั้นนะครับ จะให้ดีก็ 35 สอบ เอาแบบ ใส่แบบทีๆเลยนะครับ เนี่ยใส่แบบ ประมาณ 30 เซนนะครับ ระยะห่าง น่าจะ 30 เซนได้นะครับ ระยะห่าง แต่ละต้น ผมใส่ทีจัดเลยนะผมใส่ กวนไม่เกิดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ